สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ลุงเจพาวนะฮะไม่มีเซอร์ไพรส์ตลาดแต่อย่างใดนะครับ ก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ 0.25% นะครับ เป็นครั้งที่ 10 ติดต่อกันแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะฮะปีที่แล้วเลยฮะตอนนี้นะฮะดอกเบี้ยเข้าสู่เป้าหมายที่ 5% นะฮะถึง 5.25% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สูงที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ปี 2550 นะครับ ส่วนเรื่องที่อยากรู้มากที่สุดนะครับ ก็คือว่ายังคงที่จะมุ่งมั่นต่อไปเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีการชะลอหรือปรับลดอัตราดอกเบี้ยบ้างนะครับ ลุงเจพาวก็บอกว่าตอนนี้นี่นะฮะเหมือนเดิมเลยครับว่าต้องการกดเงินเฟ้อนะครับให้เหลือแค่ 2% เท่านั้นก่อนนะครับ ส่วนที่คาดว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแบงก์จะเป็นยังไงนะฮะเศรษฐกิจนั้นก็บอกว่าน่าจะมีการชะลอตัวหรือเติบโตช้าแน่นอนนะครับ แต่จะไม่ถึงกับ recession แบบรุนแรงนะครับ และในส่วนของที่เป็นความวิตกกังวลเกี่ยวกับทางด้าน Regional Bank นะครับ ก็บอกว่าอาจจะต้องมีการออกกฎเพิ่มนะครับ หรือคุมเข้มทางด้านสินเชื่อนะครับ ซึ่งก็พูดเหมือนเมื่อของครั้งที่แล้วเลยนะครับ เราก็สรุปได้สั้นๆแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเป้าหมายของลุงเจพาวครับยังเหมือนเดิมฮะยังไงก็ตามจะต้องกดให้เหลือ 2% ให้ได้นะครับ แต่ก็มีสำนักวิเคราะห์เมื่อวานนี้ออกมามากมายเลยนะฮะบอกว่า ครั้งหน้าเนี่ยนะฮะจะมีการปรับลดแล้วนะครับ หรือว่าชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แต่ก็เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปเชื่อมากนะครับ ให้รอลุงเจพาวนะฮะหรือเจอโรมพาเวลเนี่ยนะครับประกาศในแต่ละครั้งดีกว่านะฮะไม่ต้องไปเชื่ออะไรมาก เราโฟกัสที่การลงทุนของเราดีกว่านะครับ แต่ถ้ามองเป็นอีก side ดีๆนะฮะก็ลุงเจพาวเนี่ยก็มาช่วยให้เรายังมีโอกาสได้ลงทุนต่อนะครับยังมีระยะเวลาการลงทุนที่นานขึ้นครับ เพราะว่าหุ้นนั้นก็จะได้รับความกังวลมากขึ้นนะครับ รวมถึงเศรษฐกิจด้วยมันกดราคาหุ้นกันหมดนะครับ ถึงแม้ว่าตลาดจะคาดการณ์กันมาอยู่แล้วครับว่าจะปรับขึ้น 0.25 แน่นอน <laughs> แต่ดูว่าตลาดสิครับ โอ้โห ยังไงก็ยัง sensitive นะฮะ ตลาดอเมริกามัน sensitive มากมายเลยนะ คาดการณ์มาแล้วก็ยังร่วงได้อีกนะครับร่วงลงมาก็ 3 ดัชนีนะครับ ปิดแดนลบทั้งหมดเลยนะครับ ดาวโจนส์นี่หนักสุดนะฮะ เกือบ 1% นะครับ หุ้นที่ทำได้ดีที่สุดนะครับก็คือ Generac Holdings นะครับ อันนี้ก็ที่เมื่อวานเราเพิ่งพูดกันเองนะฮะ ที่เคยทำได้ดีที่สุดใน S&P 500 ครับ บวกขึ้นมาอีก 11% นะฮะ นี่เป็นเกี่ยวกับพลังงานสำรองทางด้านแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับ Enphase นะฮะ อยู่ในส่วนของกลุ่มเดียวกับพวกAPD หรือ LIN เลยนะฮะแล้วก็ Estee Lauder นะครับ เมื่อวานก็ปรับคาดการณ์ทั้งปีนะฮะ นักลงทุนก็เลยเทขายกันเกือบ 18% เลยนะฮะ Energy นะครับ โดนอีกแล้วนะฮะ นี่ 2 วันติดแล้วนะครับ ลดลงมาอีก 1.9% นะครับ เพื่อนๆรอติดตามนะครับ วันที่ 10 นะฮะ จะมีการประกาศเงินเฟ้อ CPI นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราได้ 5% นะฮะ เงินเฟ้ออยู่ที่ 5% แต่ forecast นะครับ ก็คือคาดการณ์รอบนี้นั้นทำแม่งแปลกๆหน่อยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยออกมาเท่าไหร่นะครับอิงจากเดือนที่แล้วนะครับ เท่าไหร่จะปรับลดลงนะครับ แต่มาเดือนนี้นี่นะครับ ปรับขึ้นนะฮะ คาดว่าจะปรับขึ้นประมาณ 5.2% นะครับก็ actual นะครับเรารอติดตามวันที่ 10 ห้ามสูงกว่า 5.2% นะครับไม่งั้นก็ตลาดก็จะร่วงลงมาอีกนะครับปกติแล้วนี่นะฮะเราจะปรับคาดการณ์นั้นต่ำหมดเลยนะครับมีแค่เดือนที่กำลังจะประกาศนี้นะครับปรับขึ้นสูงนะ 5.2% รอติดตามกันนะครับเอาละครับมาเข้าสู่การประกาศไตรมาสนะฮะดูผลงานจริงๆกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เอามา 3 หุ้นนะครับประเดิมด้วยหุ้นแรกเลยฮะหุ้นที่ถือว่าเป็นสุดยอด Passive Income ของผมเลยนะครับก็คือหุ้น O นั่นเองครับ Realty Income ที่จ่ายปันผลรายเดือนนะครับระดับ 4 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ Realty Income นั้นออกมาประกาศไตรมาสเป็นที่น่าพอใจนะครับตัวเลขสวยเลยทีเดียวฮะดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าเทียบรายปีนั้นขึ้นมาถึง 17% นะครับในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าหนักหน่วงและรุนแรงสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับการขึ้นดอกเบี้ยนี้นะครับอุตสาหกรรมที่ชงเต็มๆแบบเป็นแรกๆเลยเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมที่เป็นภาคส่วนอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่า Realty Income ครับกลับทำได้ดีนะขึ้นมา 17% แล้วก็เอาชนะความคาดหวังของ Wall Street นะครับทั้ง EPS แล้วก็ Revenue นะครับตอนนี้เนี่ย Realty Income นะครับเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกนะครับทั้งพอร์ตของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 12,000 กว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็มีลูกค้ามากกว่า 1,259 ลูกค้าครับกระจายกันไปอีก 84 อุตสาหกรรมด้วยกันนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเมื่อวานถ้าไม่มีเฟดนะฮะมาประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับผมว่าน่าจะเป็นวันที่ดีของภาคอสังหาริมทรัพย์และรวมถึงการประกาศ earning ที่เอาชนะความคาดหวังแบบ O นะครับน่าจะพุ่งนะครับเพราะว่าก่อนตลาดเปิดเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าก็เนี่ยฮะเอาชนะความกังวลระดับมหภาคไม่ได้นะครับก็โดนไปครับถึงแม้ว่าจะมี Raise Guidance นะครับมี earning แล้วก็มีการปรับเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ CEO นะครับ Smith Roy นี่ออกมาเองเลยนะครับบอกว่าเนื่องจากนะฮะ O ต้องบอกก่อนว่ามีการปรับขึ้นค่าเช่านะครับเราก็เลยได้ยอดที่ดีด้วยนะฮะ CEO บอกนะครับว่าสามารถบรรลุอัตราการเช่าคืนได้ที่ประมาณ 100.7% เลยนะครับแล้วก็ปล่อยเช่าใหม่เนี่ยนะฮะมีคนมาเช่านะครับถึง 99% นะครับของพอร์ตเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคนะฮะสำหรับหุ้นใหญ่อย่าง Realty Income นะครับและตรงนี้ก็เป็นการปรับคาดการณ์นะฮะปรับขึ้นครับว่าจะทำได้ดีมากขึ้นนะฮะกว่าที่คาดไว้นะครับก็โดยรวมนะฮะเป็นสัญญาณดีๆนะครับแต่เสียดายว่ายังไม่มี earning call ออกมานะครับก็เลยยังติดตามในส่วนของวิสัยทัศน์ต่อไปนะฮะว่าจะเป็นยังไงการขึ้นปันผลจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็จะต้องรอติดตามส่วนของเว็บหลักของ Realty Income เลยแล้วกันนะครับให้เพื่อนสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับพอดี earning call นั้นออกมาไม่ทันนะฮะเลยมาอัปเดตให้ไม่ได้แต่ผมคิดว่าปันผลก็คงยังจะแข็งแกร่งต่อไปนะครับล่าสุดนั้นปรับขึ้นปันผลมาประมาณเดือนมีนานะครับต่อไปก็น่าจะประมาณมิถุนาอะไรประมาณนี้นะฮะไม่น่าจะเกินมิถุนาหรือกรกฎานะครับพวกเราผู้ถือหุ้นนะครับก็น่าจะได้รับปันผลขึ้นอีกนะครับจากหุ้น O Realty Income นะครับตอนนี้นะครับหุ้น O ราคาอยู่ที่ 60.97 นะครับ อันนี้ก็เลย 50 มาแล้วนะฮะนิดนึง ตอนนี้นะฮะก็มีแรงช้อนเข้ามาหน่อยนะครับ ราคาขึ้นไปถึง 61 เหรียญแล้วนะครับยิวตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4.98%นะครับ เกือบ 5 ก็หุ้น O นะครับ เป็นหุ้นที่ผมก็มีเป้าหมายอยู่นะครับ ก็อยากจะทำให้สำเร็จโดยไวนะครับ โดยที่ตั้งเป้าว่าอยากได้ปันผลเท่าไหร่ต่อเดือนอย่างเงี้ยนะฮะก็มีเป้าหมายอยู่ครับว่าหุ้นนี้เป็นหุ้นที่ให้กระแสเงินสดได้ดีนะครับ ก็อย่าไปหวังในส่วนของเงินต้นที่จะเติบโตเยอะๆนะครับ ธรรมชาติของหุ้น O เนี่ยนะฮะเป็นอยู่ในภาคอสังหาอยู่แล้วนะครับจำเป็นจะต้องมีโมเมนตัมที่เข้าทางนะครับ เงินต้นถึงจะเติบโตได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับว่าถ้าหุ้นมันจะทรงๆหรือ sideway นะครับ แต่ระยะเวลาในอนาคตก็น่าจะเติบโตขึ้นมาได้นะครับ แต่ก็คงไม่ได้สูงอะไรมากนะฮะเราเน้นที่จะสร้าง Passive Income นะครับ เพราะว่าถ้าหุ้นสูงมากเนี่ยนะฮะเราก็จ่ายแพงในการเก็บ Passive Income อีกนะครับประมาณนี้นะฮะหุ้นตัวต่อไปนะครับ น่าจะเก็บกันเยอะเหมือนกันครับ ก็คือ CVS Health นะครับ ตัวย่อ CVS นะฮะ เมื่อวานยอดนะครับ ตัวเลขนั้นออกมาดีนะครับ ทุกภาคส่วนทุก segment นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เอาชนะความคาดหวังของ Wall Street มาได้นะครับ นี่ year over year นะครับ เพิ่มขึ้นมาถึง 11% เลยนะครับ แต่ว่าหุ้นนั้นนะครับกลับปรับตัวลงแตะ 52 week low อีกครั้งนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าปรับความคาดหวังนะครับของไตรมาสต่อๆไปรวมถึงทั้งปีนะครับลดลงไปนะฮะก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นมันก็มีหลากหลายนะครับในกลุ่มของอเมริกาที่น่าเก็บนะครับตัวที่ยังทำได้แข็งแกร่งไม่ปรับความคาดหวังลงนะครับปรับขึ้นอีกต่างหากอะไรเงี้ยมันมีนะครับก็เลยทำให้ นักลงทุนก็มีหลายแบบครับเพื่อนๆไม่ทนละนะฮะขาย CVS ไปดีกว่าไปเก็บหุ้นอื่นๆดีกว่านะครับอย่าง UNH อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นส่วนของความกังวลของนักลงทุนนะฮะรวมถึงของตลาดด้วยว่า CVS นั้นไม่เห็นทรายเลยนะครับว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ เพราะว่าถ้ายิ่งปรับไตรมาสลดลงแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะฮะผมอยากจะบอกว่าจริงๆ CVS นี่เขาก็นะครับใหญ่มากเหมือนกันนะครับตัวเลขยอดรายได้นะครับเพื่อนๆ CVS นี่คืออยู่ระดับเดียวกับ UNH เลยนะครับสูงกว่าด้วยนะครับแต่สิ่งที่เขาแพ้ UNH นะครับก็คือการที่จะ generate เหลือเป็น net income นะฮะอย่างเปรียบเทียบว่าของ UNH นะครับเขาเหลือ net income เนี่ย 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับรายปีนะฮะแต่ของ CVS เนี่ยทำไปทำมานะครับเหลืออยู่แค่ไม่กี่พันล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตัวเลขยอดขายนะฮะมากกว่าหรือใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆลองทำการบ้านดูก็คืออยากจะบอกว่า CVS นั้นยอดขายนั้นเยอะแล้วก็ใหญ่มากนะครับแต่ผมก็มองข้ามไปยาวๆนะครับในส่วนของที่ยังถือ CVS อยู่นะครับเพิ่งจะได้อาวุธใหม่มาเองนะฮะก็ต้องลองเสี่ยงกันสักตั้งหนึ่งแหละครับเพราะว่านะฮะซื้อเข้ามาเก็บพอร์ตถึง2ตัว big ๆเลยนะครับเอานะครับลองเก็บกันไปดูถือกินปันผลไว้ก่อนนะครับแล้วก็ราคา 52 week low เป็นอะไรที่น่าเก็บอยู่แล้วนะครับกับหุ้นระดับที่ยอดขายประมาณ UNH นะครับ ก็ลองพิจารณาอีกทีนะครับ ไม่ต้องเชื่อนะฮะอยู่ที่ใครรับความเสี่ยงใครชอบสไตล์ไหนเป็นสายไหนก็ลองพิจารณาเก็บหุ้นที่เหมาะกับตัวของเพื่อนๆเองนะครับนี่ฮะ CVS ตอนนี้นะครับเหลือ 70 เหรียญนะครับตอนนี้นะครับติดโลอีกแล้วนะครับตอนแรกโลไปถึง 69 นะครับจุด32นะครับมีแรงช้อนเข้ามานิดนึงนะครับเลยปิดที่ 70 เหรียญแต่ว่าตอนนี้นะฮะก็มีแรงช้อนเข้ามาอีกหลังจากที่ตลาดปิดนะครับตอนนี้หุ้นบวกไปประมาณ 1.3% นะครับคือตัวเลขยังดีอยู่นะครับแต่ก็ปรับคาดการตามเศรษฐกิจแล้วครับจะไปฝืนก็ไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวมันจะห่างจากไตรมาสที่จะออกมาเกินนะฮะเดี๋ยวยิ่งเทขายมากกว่านี้อีกนะครับ PE ตอนนี้ต้องถือว่า CVS นั้นถูกมากๆเลยครับผมยังไม่เคยเห็น CVS นั้นเป็น PE ที่ระดับเลขตัวเดียวแบบ 8 แบบนี้เลยนะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับอยู่ที่ยิวประมาณ 3.33 นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับคอยเชียร์คอยลุ้นว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็ถ้านักทุนที่เชื่อใน CVS นะฮะเฉพาะนักทุนแนวนี้ก็ผมอยากให้มอง 52 week low นี่คือเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับลองพิจารณากันดูนะครับปิดท้ายด้วย Qualcomm นะครับหุ้นที่เป็น Semiconductor นะครับเน้นไปในส่วนของพวกโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัวเลขรายปีนั้นลดลงไปประมาณสัก 17% นะครับแล้ว CEO ก็ออกมาบอกนะครับว่าตลาดตอนนี้ก็ค่อนข้างน่ากังวลแล้วก็ท้าทายนะครับตอนนี้เนี่ยนะ Apple เขาก็กำลังจะอยากที่จะลดการพึ่งพาของทรัพย์ของเขานะฮะอยากจะทำเองทุกๆอย่างเลยนะครับทำให้ก็ค่อยๆฉีกหายออกจาก Qualcomm แล้วนะครับ Qualcomm นั้นถึงแม้ว่าจะมีการกระจายความเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็นักลงทุนที่จะเข้าพิจารณานะครับก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่ายังสามารถที่จะไปต่อได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าณตอนนี้นะปีนี้นะฮะในเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องบอกว่าท้าทายสำหรับ Qualcomm จริงๆนะครับว่าหุ้นนั้นจะฟื้นเข้ามาได้หรือเปล่านะครับในส่วนของราคาหุ้นนะฮะ Qualcomm นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 112 เหรียญต่อหุ้นนะครับแล้วก็ PE อยู่ที่ 12 นะครับปันผลอยู่ที่ 2.84 นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะฮะที่กำลังจะเข้าลงทุน Qualcomm นะฮะหรือนักลงทุนที่ลงทุน Qualcomm อยู่นะครับก็ลองพิจารณาหุ้นนี้ให้ดีนะครับเปรียบเทียบกับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มอีกนะฮะมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับที่ safe กว่าก็มีนะครับแต่ผมบอกได้อย่างเดียวครับว่า Qualcomm นั้นยังมีการจ่ายปันผลที่ดีแล้วก็ปันผลแข็งแกร่งนะครับถ้าใครลงทุนอนาคตยาวๆมองไปทางด้านราคาเติบโตไปพร้อมกับปันผลด้วยผมว่า Qualcomm ก็เข้าข่ายนะครับผมคิดว่า Qualcomm นั้นอนาคตน่าจะเติบโตได้ในระยะยาวเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีความกังวลปัจจัยลบหลากหลายนะตอนนี้ก็ตามนะครับแต่นี่ต้องดูครับว่าโอ้โหปรับตัวมาลดลงอีก 6% เลยนะครับลดลงไป 6.93 เหรียญนะครับเอาละครับมาดูในส่วนของ Heat Map กันหน่อยนะครับหุ้นใครอยู่ตรงไหนดูได้เลยนะครับวันนี้มาดูอะไรดีเอาที่เป็นเขียวๆแล้วกันนะครับ สะดุดตามากนะฮะ LLY นะครับ Lilly นั้นบวกขึ้นมาเกือบ 7%นี่ทำ all time high อีกแล้วนะครับ เราเคยพูดกันหลากหลายนะครับว่าทำ low แล้ว low อีกนะครับ low ใน low นะครับ อันนี้ all time high ใน all time high นะครับจะแกร่งไปไหนนะครับ Eli Lilly นะฮะ ก็ได้รับความคาดหวังนะฮะ เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ นักลงทุนนี่ใส่เงินยับเลยนะฮะรีบเก็งราคานี้ไว้ก่อนนะครับ ขึ้นก็เดี๋ยวจะได้ทำการเทขายนะครับ แต่ไม่รู้จะขายเมื่อไหร่นะครับ และจะขายย่อลงมาได้เท่าไหร่ อันนี้คือคำตอบที่ใช้กับหุ้นนี้ไม่ได้เลยครับ เพราะเป็นหุ้นที่แกร่งจริงๆนะครับ ที่บวกขึ้นมากว่า 7%นะครับ เพราะว่าการทดลองนะครับ ยาอัลไซเมอร์ตัวหนึ่งนะครับ ในเฟสที่3นะฮะได้รับทรายดีๆนะครับ ว่าจะสามารถประสบความสำเร็จนะครับคือตอนนี้นะฮะโลกเรานั้นเรารู้แล้วฮะว่ามะเร็งนั้นอันดับ1นะครับแต่อัลไซเมอร์นะครับภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆนะครับในส่วนของที่เป็นโรคประจำของมนุษย์เราเลยนะฮะและยิ่งเป็นโรคในส่วนของวัยชรานี่เป็นโรคอันดับต้นๆเลยเช่นกันนะครับปัจจุบันนั้นยังไม่สามารถมียาตัวไหนนะครับที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ 100% นะครับแต่สำหรับในส่วนของยาอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับมันจะมีแบบว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างสมมุติว่าปัจจุบันนี้รักษาได้ประมาณ20%นะครับให้ดีขึ้นนะฮะไม่ได้หาย ลิลลี่ก็บอกว่าจะออกมาท้าทายโลกนะฮะจะทำให้เป็นระดับ 30 40 50 อะไรขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันเลยทำให้กลายเป็นความหวังของมนุษยชาตินะฮะต้องบอกตามตรงเพราะว่าอันนี้คือผู้ผลิตยาอันดับโลกเลยนะครับเป็นรองเพียงแค่จอห์นสันจอห์นสันเท่านั้นเองนะครับและตัวอัลไซเมอร์เนี่ยนะฮะตอนนี้เหมือนว่ามีทรายดีๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยไบโอเจนเนี่ยนะฮะเป็นตัวที่ผลิตยาอัลไซเมอร์เช่นกันนะครับแล้วก็ได้รับFDA ออกมาแล้วด้วยนะครับตัวหนึ่งนะก็เลยเป็นทำให้ตอนนี้มีสัญญาณเกี่ยวกับยาอัลไซเมอร์ที่ดีมากจริงๆนะครับและลิลลี่ก็ออกมาซ้ำไปอีกนะครับในส่วนของเฟสที่ 3 เมื่อวานก็ยิ่งไปกันใหญ่แล้วครับคือ LLY เนี่ยถ้าเป็นยาอัลไซเมอร์นะครับเขาจะแข่งกับ Biogen เนี่ยชัดเจนนะครับแต่ในส่วนของที่เราเพิ่ง present กันบ่อยๆนะครับว่าที่ลิลลี่เขาแข่งกับ Novo นะฮะก็อันนั้นจะเป็นในส่วนของเรื่องของยาเบาหวานนะครับเพราะว่ายา major ของ Novo เนี่ยก็เป็นยาเบาหวานเช่นกันนะครับและตัวยาที่ขายดีที่สุดนะฮะนำเงินเข้าบริษัทลิลลี่มากที่สุดนั้นก็คือยาเบาหวานนะครับแต่ลิลลี่ตอนนี้พยายามจะพัฒนาให้ตอบโจทย์ตลาดนะครับก็คือยาอัลไซเมอร์ที่หายากมากๆนะครับที่ว่าจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเลยทำ all time high ไปอีกแล้วแล้วก็ no idea เหมือนกันครับว่าราคานั้นจะย่อลงเมื่อไหร่ครับความเสียดายก็บังเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะเห็นมันเขียวๆนะครับ Intel นะ Intel Corporation ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรมากมายนะครับน่าจะเป็นนะฮะถ้าผมเดาเพราะว่าเกิดการที่ ADM นะฮะปรับลดความคาดหวังไตรมาสลงนะครับ ก็บอกเลยว่าใช้คำว่า weak ได้เลยนะครับว่ายังอ่อนแอนะครับ น่าจะเป็นปัจจัยระยะสั้นนะเซมิคอนดักเตอร์ปัจจัยระยะสั้นทั้งหมดนะครับระยะยาวยังไงโลกต้อง run trend ด้วยกลุ่มนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ AMD เนี่ยลดลงไปถึง 9%ผมว่านักลงทุนจะต้องมาลงทุนในส่วนของ Intel เพิ่มมากขึ้นแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเขาแข่งกันชัดเจนนะฮะอยู่ตลาดเดียวกันเลย แล้วก็ Intel เนี่ยราคาแค่ 30 เหรียญเองนะเพื่อนๆดูครับ แต่ AMD นั้นราคาถึง 81 เหรียญนะครับ ลดลงขนาดนี้แล้วก็ต้องขายทำกำไรแล้วครับ เพราะ AMD นั้นไม่มีปันผลนะครับ จะได้กำไรต้องขายอย่างเดียวครับ ก็ต้องมีขายทำกำไรครับ เพราะว่าขึ้นมาได้สักพักแล้วเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจากก่อนนั้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับ แต่ถ้าใครสะสมกำไรมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าได้พอสมควรเลยนะครับ จาก 52 week low ของ AMD นะครับ น่าจะมีขายมาลงในส่วนของ Intel บ้างนะครับ เพราะว่าก็ไม่ห่างจาก 52 week low มากนักสักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสะดุดตานิดนึงครับเพื่อนๆ TMO กับ DHR นะฮะจำได้ไหมฮะที่มีอยู่สัปดาห์หนึ่งนะฮะลดลงไปร่วงตลอดเลยนะครับ สัปดาห์ประกาศไตรมาสตอนนี้มีแรงช้อนหลายวันติดแล้วนะครับหัวกราฟนั้นเริ่มปักขึ้นแล้วนะฮะนี่ครับหุ้นใหญ่ๆก็เป็นแบบนี้นะครับ2หุ้นระดับโลกนะครับเครื่องมือแพทย์เครื่องมือวิจัยนะฮะต้องผ่าน 2 หุ้นใหญ่ระดับโลกนี้เท่านั้นนะครับนี่ sector Energy นะฮะเป็น sector ที่โดนเยอะที่สุดเลยนะครับ เยอะกว่าอสังหาอีกนะฮะมีแค่ของ Phillips 66 เท่านั้นเองนะครับที่ไตรมาสออกมาดีนะครับเป็นโรงกลั่นน้ำมันนะครับนอกนั้นก็ยังได้รับผลกระทบนะครับเป็นความกังวลในวงกว้างของกลุ่มนี้นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็มาสรุปตลาดหุ้นอเมริกากันให้คร่าวๆนะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ